มาจ้า คลิปนี้น้ำหนึ่งพามาอัปเดตรถครอบครัวรถ Fortuner ค่ะ 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ พี่ค่ะ คันนี้เครื่อง 2008 นะคะเคลื่อน 2 ล้อสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์เงินหรือว่าสีเทา คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันค่ะ ที่เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานปี 2018 นะคะ ได้เป็นปี 2018 ไมล์ 113,000 โล ก็เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้อีกเช่นเคยใครที่มองหาสีนี้อยู่นะคะพี่ๆค่ะ เครื่อง 2.8 น้ำหนึ่งมาอัปเดตให้ได้รับชมกันค่ะ ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถครอบครัวมือ 2 คัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถครอบครัวสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชมกับ TOYOTA FORTUNER 2.8V ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2018 ไมล์ 113,000 โล เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 869,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15,100 พี่ขาเครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มอีกเช่นเคยดันฟรีดาวน์ได้นะ ถ้าเครดิตดี ตัวนี้นะคะถ้าจะดาวก็ดาวอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นค่ะนะคะ ก็ถ้าใครสนใจมาดูสภาพรถได้เลยค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้าคันนี้นะคะ เป็นโฉมปี 2018 กระจังหน้าโครเมียมโลโก้อวบๆอ้วนๆอยู่ตรงกลางชัดเจนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ และในส่วนของไฟตัดหมอกก็ได้กรอบที่เป็นโครเมียมมาด้วยค่ะ กันชนค่ะพี่ค่ะได้เป็น สีเทาสีบรอนซ์เงินค่ะ ตัวช่องดักลมนะคะ ก็จะ ได้เป็นสีดำนะคะ ตัวด้านล่างตรงนี้ ป้ายทะเบียนค่ะ ตัวเลข 3 ตัว ฝากระโปรงสันเหลี่ยมคมค่ะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยรักยิ้มมาทดลองขับได้ ในเรื่องของเครดิตมาปรึกษากันได้นะคะ พี่ๆค่ะคันนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำและไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น ถ้านำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ คันนี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ เป็น TOYOTA FORTUNER 2.8 เครื่อง 2008 ค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ บันไดข้างก็ได้เป็นสีเงินตัดกับสีดำค่ะ ที่เปิดด้านนอกเพิ่มความหรูหราเข้ามาค่ะ ก็เป็นโครเมียมเนาะได้เป็นกุญแจแบบ smart keyless กระจกเดิมกระจกเดิมค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟด้านหน้าเอ้ยไม่ใช่ไฟด้านหน้าสิ กระจกด้านหน้าเป็นตาโตโยต้าก็กระจกเดิมเช่นเดียวกันค่ะ ตัวหลังคานะคะ พี่ขามาพร้อมกับแหลกหลังคานี่ สภาพสวยโดนใจเลยนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้ม อ่ะแล้วก็ตัวน็อตนะคะ สภาพน็อต เดิมสวยจริงๆค่ะนะแผงประตูสีดำนะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน ตรงนี้นะคะที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ นี่ ตรงนี้ได้เป็นสีดำนะคะ กระจกได้เป็นออโต้นะคะ กระจกได้เป็นออโต้พี่ขานะคะ ตรงประตูรอยเมคอาร์ตสวยมาก รถนะคะ ถ้านำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังพี่คะนำหลักฐานเข้ามาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ถ้ามีแบบพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ พี่ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดของสีนะ เดี๋ยวดูก่อนสีเท่ากันไหม <laughs> นะคะ คันนี้ไม่มีค่ะนะคะ คันนี้ไม่ได้แบบเก็บเยอะอาจเฉี่ยวชนเล็กน้อยเป็นธรรมดานะคะ แต่ว่าด้านข้างตรงนี้ไม่ได้มีเก็บนะคะ ส่วนตัวน็อตค่ะพี่ขานี่ค่ะ ให้ดู รอยน็อตรอยเมคอาร์ตต่างๆนะคะ แล้วก็เบาะนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะถุงลมนิรภัย 7 ใบด้วยกันค่ะอ่ะมาดูในส่วนของภายในคันนี้ค่ะ เบาะหนังถุงลมนิรภัย 7 ใบนะคะ ตรงนี้ก็มีแผ่นยางรองมีพรมมาให้ด้วยนะคะ กระเป๋าใส่เอกสารค่ะ มีทั้ง 2 เบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่นะคะ นี่ให้ดู ตัวน็อตรอยเมคอาร์ตต่างๆ แผงประตูสีดำตรงนี้ก็ตัดกับสีน้ำตาลนะคะ ตรงนี้เป็นวัสดุสีเงินนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นโครเมียม กระจกนะคะได้เป็นแบบออโต้อันนี้ก็เป็นสี น้ำตาลนะคะ เดินตะเข็บสีน้ำตาลเช่นเดียวกัน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ 0961984963 ค่ะ แม็กก็ได้เป็นแม็กสี two-tone ค่ะ สีเงินตัดกับสีดำนะคะ แม็ก 6 รูนะคะ ได้เป็นแม็ก 6 รู คันนี้นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 ก็คือแม็กขอบ 18 นิ้วนั่นเองนะคะแม็กขอบ 18 นิ้วนั่นเอง มาดูด้านท้าย สปอยเลอร์ค่ะ เสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin ค่ะนะคะ ระบบไล่ฝ้า ตรงนี้เป็นตาโตโยต้านะคะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเดินเส้นสายด้วยโครเมียมค่ะ ด้านท้ายนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ กระจก มีระบบไล่ฝ้าด้านหลังค่ะ พี่ขา อ่ะส่วนด้านท้ายนะคะ ห้องเก็บสัมภาระตรงนี้ก็อยู่ประมาณนี้ถ้าเบาะวางนะคะ ถ้าเบาะวางก็อยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าพับเบาะขึ้นนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ ตรงด้านล่างก็ค่อนข้างเยอะ แต่พื้นที่ใช้สอยด้านข้าง อาจจะน้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่า Fortuner เขาจะพับเบาะเข้าด้านข้างนั่นเองนะมาดูตัวน็อตต่างๆ ค่ะพี่ๆค่ะให้ดูตัวน็อตร่องรอยเมคอาร์ตต่างๆ ค่ะนี่ค่ะ คือมาทดลองขับได้นะคะ มาดูสภาพรถมา เขาเรียกว่าอะไรอะมาดูสภาพรถมาทดลองขับในเรื่องของไฟแนนซ์อย่าเก็บไว้ในใจ ยกหูโทรหาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย 0961984963 ค่ะ ก้มต่ำดูสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ยางอะไหล่นะคะ รู้สึกว่ายางนี้ยังอาจจะยังไม่ได้ตกพื้นเลยนะเนี่ย ยังไม่ได้ถึงพื้นเลยนะคะ นี่ค่ะให้ดูช่วงล่าง ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ด้านข้างค่ะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะ แม็กเดิมจากโรงงานแม็กสีทูโทนนะคะ นี่ด้านข้าง คือสภาพสวยใช้ได้ การันตีสภาพเดิมถ้าใครแบบว่านำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานว่าคันนี้มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำพี่ค่ะนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน กระเป๋าเอกสารมีทั้งสองเบาะเลยนะคะ เบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ตรงนี้ก็มี นี่ค่ะที่เท้าแขนด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำ ตรงนี้นะคะ นี่นะมี power outlet แล้วก็ตรงนี้มี ปลั๊กนะคะ เสียบชาร์จ เป็นปลั๊กไฟนะคะสามตา นี่ค่ะเพดานนะคะมีไฟนะคะ ด้านหน้ามีไฟตรงกลางนะคะ แล้วก็มีไฟตรงห้องสัมภาระด้านหลังด้วย เพดานก็โปร่งโล่งสบายค่ะนะคะ Fortuner ก็เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งค่ะนะคะแล้วก็เครื่อง 2.8 ด้วยใครที่ชอบลุยๆ ชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางไกล ไปกันแบบครอบครัวนะคะ ชอบแบบความสมบุกสมบันนะคะ รถตัวนี้นะคะ เครื่อง 2.8 เอาอยู่แน่นอน Fortuner คันนี้นะคะ เหมาะสมมากๆเลย ถ้าใครแบบชอบท่องเที่ยวกันแบบครอบครัวชอบเดินทางไกลนะคะ คุ้มค่าสุดๆนะคะ เลือกไม่ผิด พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวาค่ะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ตกแต่งด้วยลายไม้ค่ะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวาเป็นปุ่ม Push Start กุญแจให้ถึง 2 ดอกค่ะนะคะ มีSD card ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น เกียร์อัตโนมัตินะคะ นี่ มีโหมด Eco Mode นะคะ Power Mode นะคะพี่ๆค่ะ ก็ถ้าใครสนใจเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นไฟฟ้าออโต้ค่ะ ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะ นี่กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า เบาะก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.8 ค่ะ 2008 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ขับ 4 นะ แต่ว่าเป็นขับ 2 ค่ะ ก็ขับสนุกค่ะนะเครื่อง 2.8 มากระดูในส่วนของกระจกมองหลังกันบ้างค่ะ นี่มีตัวปรับลดแสงนะคะ ก็มี cool box นะคะ มี cool box แล้วก็ตรงนี้ มีข้อมูลรถนะคะคันนี้เป็นรถ หน่วยงานตัวนี้เป็นรถหน่วยงานถูกต้องแล้วนะคะมี cruise control ค่ะตัวล็อกความเร็วนะคะมี Paddle Shift นะคะสามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ขับสนุกเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยหรือนะจะย้ายเป็นแบบว่าเป็นโหมดเกียร์ manual นะคะตรงนี้ก็ได้ นี่ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะพี่ๆค่ะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะตรงนี้หน้าจอก็เป็นแบบดิจิตอลเลขไมล์นะคะ 113,278 โล ก็ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะระยะทางเหมาะสมสนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะพี่ๆขา นะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะพาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันใครสนใจนะคะรีบตัดสินใจได้เลยนะตัวนี้เป็นสี บรอนซ์เงินนะคะส่วนคันนี้น่าจะ รอปล่อยแล้วพี่คะเป็นขับ4นะคะเดี๋ยวพามาดูคันนี้กันต่อนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะ Fortuner ก็มีเข้ามาค่ะพี่ค่ะก็มีเข้ามาเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันก็ไปไวอะเนาะนะคะไปไวที่นี่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะนี่บริษัทเพชรยนต์ให้ดูนะคะใครที่ติดตามน้ำหนึ่งก็จะเห็นเนาะบางทีน้ำหนึ่งก็จะอยู่ที่อันเนี้ยสำนักงานใหญ่นะคะสาขาหนึ่งบริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะมีรถให้เลือกมากถึง500คันด้วยกันตัวนี้ก็จะเป็นโซนรถครอบครัวนะคะตรงโซนรถครอบครัวมาดูห้องเก็บ ไม่ใช่ห้องเก็บสิมาดูในส่วนของ ห้องเครื่อง ห้องเก็บสัมภาระต้องอยู่ด้านหลังสิห้องเครื่องค่ะนะตรงนี้ก็เป็นแบตเตอรี่นะคะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนให้นะคะถ้าแบตหมดเราเปลี่ยนให้แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องค่ะเรามีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วก็ตรวจเช็คของเหลวให้เบื้องต้นด้วยนะคะตัวน็อตต่างๆค่ะสภาพเดิมสวยเลยนะคะนี่ค่ะด้านข้าง เบ้าโช้ค ต่างๆนะคะพี่ๆค่ะ ใครที่แบบว่าสนใจนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเบรก นะคะ ABS นะคะแล้วก็ตรงนี้ ไฟด้านหน้านะคะ ไฟเดิมจากโรงงาน แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ นี่ค่ะ คานหม้อน้ำนี่จะเป็นร่องรอยจากไอตัวนี้นะคะสติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจนรอยเมคอัพบนฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพเดิมสวยค่ะคาน ด้านหน้าคานด้านล่างพี่ค่ะ ถ้าใครนำรถออกไปนะแล้วเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะพี่ๆค่ะเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนถ้าใครสนใจค่ะตัวนี้เป็น Toyota Fortuner 2.8V ขับเคลื่อน2ล้อปี 2018 ไมล์ 113,000 โลเครดิตดี อัพจัดยอดได้เต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15,100 ค่ะนะคะ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพรถได้ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจ ยกหูโทรหาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะ จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ